สงสัยจังว่าราชินีสายรุ้งหาคาถาวิเศษเจอหรือยัง เธอไปหานานแล้วนะเนี่ย
มีใครไปตรวจสอบที่บ่อเงือกหรือยัง มีเรื่องตึงเครียดแปลกๆที่ต้องไปชะล้างอยู่นะ
ดูเหมือนฮันนี่จะรู้ทาง อะไรเหรอฮันนี่
นั่นใครนะ พวกเธอมีอะไรอยากจะพูดหน่อยไหม
ว้าว <laughs> โอเค ขออภัยที่มารบกวนท่านนะคะ ท่านฟาบาท
เรากำลังช่วยราชินีสายรุ้งตามหาคทาวิเศษที่หายไป และก็มาเพื่อทำให้มั่นใจว่าเหล่าเงือกพร้อมสำหรับโชว์ที่พาเหรดแสงสุดยิ่งใหญ่
แจ๋ววู้ฮู้ฮู้ เอาจริงๆฉันไม่คิดว่าพวกเงือกกำลังซ้อมกันอยู่นะ
เราอยากจะพบกับเหล่าเงือก
หลังๆมานี้พวกเขาดำอยู่ลึกเลยไปดำน้ำกัน
ตอนที่นายบอกดำน้ำลึกแล้วที่เธอพูดถึงมันลึกแค่ไหนล่ะ
เรื่องของเรื่องคือพวกเราไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้นะ
อย่าพูดว่าไม่ได้สิในดรีมโทเปียนี้เธอทำได้ด้วยเวทมนต์เล็กน้อยแล้วนะ นี่เอาสร้อยคอแห่งเนปจูนไปสิ มันจะทำให้เธอหายใจใต้น้ำและคุยกับสัตว์น้ำได้ด้วยดูแลดีๆด้วยละพวกนี้มันแพงสุดๆอ๋อ
ว้าว
เจ๋ง
อิวข้างล่างนี่มืดมากเลยนะคะ โอ้ขอโทษค่ะหนูยังไม่ชิน
โอ้ใครจะไปคิดว่าข้างล่างเนี่ยจะวุ่นวายขนาดนี้
นี่คุณคะขอโทษจริงๆนะพอดีว่าแสงของฉันหายไปน่ะ
เราต่างก็ว่ายมาชนกันรวมถึงตัวพันกันเป็นเกลียวตั้งแต่ที่ราชินีสายรุ้ง
ทำคาถาวิเศษหาย
ทำคาถาวิเศษหาย
เรามาเพราะแบบนั้นแหละ
เราควรต้องช่วยพวกคุณพร้อมสำหรับงานพาเหรดแสงสุดยิ่งใหญ่แต่หนูไม่รู้ว่าเราจะทำได้ยังไงถ้าแค่มองยังแทบไม่เห็นกันเลยพูดถึงเรื่องเห็นคนอื่นแล้วมีใครเห็นฮันนี่ไหมคะ
ไม่
ไม่
ไม่นะเธอหายไป ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่ ฮันนี่
ฮันนี่ มาม่าสาวน้อย
ไม่นะหนูจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อหนูได้ยินเสียงแล้วไปเร็ว ฮันนี่มาเดินอะไรหมายถึงมาไหว้อะไรแถวนี้ล่ะเนี่ยไม่ว่าเธอจะพยายามเอาอะไรก็ตามจากหอยแสนสวยนี่ก็พอเถอะ
ฮะมันไม่ใช่อะไรก็ตามมันคือคาถาวิเศษ
โอ้ฮันนี่เธอกอบกู้วันนี้ได้เธอหาคาถาเจออ๋อ
ขอโทษ
โอเค
นะ
แต่เราขอคาถานั้นคืนได้ไหมเราต้องคืนแสงและสีให้กับเหล่าเงือกแล้วทำให้พวกเขาไปแสดงในงานพาเหรดแสงสุดยิ่งใหญ่มันจะช่วยทุกคนได้เยอะเลย
ไม่อะฉันไม่ให้หรอกเจ้าคาถาเรืองแสงนี่เหมาะกับฉันสุด ลองดูสิฉันเป็นหอยเรืองแสงแล้ว
งั้นถ้าเกิดเราชวนคุณมางานพาเหรดล่ะ คุณจะได้มีขบวนของตัวเองด้วยนะ
แล้วจะมีไฟวับวาวไหม
มี
แสงวิบวับกับสายรุ้งล่ะ แล้วฉันแสดงได้ไหม
แน่นอน
ได้อยู่แล้ว
งั้นเอาด้วย ฉันไม่เคยมีใครชวนฉันไปทำอะไรแบบนั้นมาก่อนเลย
นายสมควรได้เข้าร่วมด้วย เอาละไปฝึกซ้อมกันดีกว่า
ว้า
วู้ฮู้
ฮะ
แสงของทะเลกลับมาอีกครั้ง
สีของฉันด้วย
โล่งอกไปทีมาเต้นกัน
ลุย
มันเหมือนเรากำลังบิ้วไปสู่อะไรสักอย่างเลยนะโอ้โห